อ่ะมาเจอคุณนาเขาลากปลาแล้วครับ คน เริ่มเข้านาฤดูการลากปลาแล้วเด้อบัดนี้นะ เรากำลังสาวอวนอยู่พุ่นครับ ไวๆอยู่พุ่น โอ้น้ำลงน้ำลงดีครับ น้ำลงดีอีพี่เนี่ย เดี๋ยวไปรุ่นกันครับไม่รู้ว่าเราเราเราหามานานขนาดไหนครับเดี๋ยวไปเบิ่งในเรือแกว่าจะได้หมานป่าหรือเปล่านะ นะอีพี่นี่ครับผมเป็นการลากป่าแถวชายเล่ครับ หาดแสงจันทร์ระยองอุ้ยน่าจะเข่าของแกอยู่เด้เห็นแกกดตีนอยู่พุ่น กดกดตีนอวนอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวไปรุ่นกันเดี๋ยวไปรุ่นกัน แล้วเราจะหมานวะ อ่ะเดี๋ยวมารุ่นกันครับว่าเราจะหมานวะ เรากดตีนอวนอยู่พุ่นครับ ฤดูการลากปลานะครับผม ลุ้นกันไปยาวๆเลยครับอีพี่เนี่ย สาวออกสิเลย เนี่ย เบิ่งในเรือแกนะหมานวะ รอลุ้นกันครับข้าวที่แล้วแกเอาไปเต็มกันเต็มกระถางเลยครับ อ๋อผึ่งมาสงสัยผึ่งมา เอาลุ้นกันครับลุ้นกัน ช่วงนี้มันยีมีปลากระโดดหรือปลาลุ้นกันนะครับท้ายท้ายอวน มีปลายแป้นติดขึ้นมาหน่อยหนึ่งละ ลุ้นกันครับลุ้นกัน ฮึบ ฮึบ อ๋อปลาแป้นหลายบ่ กดตีนอวนไปคนหนึ่งครับคนหนึ่งกระสาวอยู่เทิง โอ้ปลาแป้นเริ่มมาแล้วครับปลาแป้นขาวๆเริ่มมาแล้ว ฮึบ ฮึบลุ้นกันครับว่าจะท้ายอวนจะกระโดดหรือว่านะ ถ้าจะกระโดดที่เป็นปลากระบอกครับ ฮึบ ฮึบโอ้ปลาแป้นติดเพียบ ฮึบ ลุ้นกันครับท้ายอวนมาแล้วมาแล้ว ฮึบ ฮะ กุ้งบ่ กุ้งเขาบ่กุ้ง แต่กุ้งเขาตื้นนี่จะเอาแหมายางว่านได้เนี่ย โอ้ยคล้ายๆกุ้งครับอุ้ยกุ้ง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 กับเขาครับนี่ อุ้ย กุ้งกับเขาครับนี่โอ้โหกุ้งเขาตื้น อุ้ยโอ้ยมาอีกแล้วโตนังบักใหญ่เลย โอ้โห โอ้ย ฮึบ อ๋อผมสงสัยว่าพี่ปลากระบอกครับปลากระบอกปลากระโดด เออเฮอ กุ้งเข่าเสย ครับ ถ่ายอวนนะครับ เห็นไหมนะโอ้นั่นนั่นยกไว้ยกไว้นั่นยกไว้ อ่า เราเอาท่านคือครับ เออโอ้ นี่โอ้ยบาทละสิบ
ครับ
ยี่สิบตัวปลานี่ก็โอ้โหหมานหมานปลากระบอกครับ ปลากระบอก โอ้ มีกุ้งเข่าเสย นี่กุ้งเข่าเสยเลย ฮะกุ้ง กุ้งแช่บ๊วยว่าสัน แล้วก็ปลาอันนี้พวกหูชนิดปลาครับ พวกสกินแซ่บเพื่อนละ กำลังว่างวะหน้าเนี่ย
ครับน้ำน้ำมันลงไหล
เออโอ้ปลากระบอกบักใหญ่เลยครับใส่ใหญ่เลยเนี่ย <laughs> เอา แล้วก็ที่เหลือเป็นปลาแป้นครับ ปลาแป้นเนี่ยก็ไปขูดขูดเอาเนื้อมันได้เด้ แต่ตอนมันโตหน่อยไปหน่อยหนึ่งปลาแป้นนี่กระบอกโอ้กระบอกสามโตเลยครับ นี่ใส่สวยๆเลยกระบอก โอ้โห นะ โอ้โหได้บาทละขนาดนี้ก็โอ้ยสุดยอดแล้วครับนี่ นะเนี่ยกระบอกใส่สวยเลย เออเฮ้อ อ่ะ เราคงจะว่างต้อยอีกแล้วเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ว่างตามตามแองตามแองที่ละอ่ะตีเศร้าเลยครับ โอ้มัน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 ของเราอยู่ พอได้กับเขาแล้วครับ เขาทาเขาทา อ่ะถือว่าถือว่าหน้าเปิดฤดูกาลเลยครับในการลากป่านะครับนะ
ติดตามตลอดตัว
อ่า <laughs> ถือว่าในการลากป่านะครับเปิดฤดูกาลอันนี้ต่อต่ออีกว่าหน้าเนี่ย
ต่อครับไป
ต่อไปย่าวันนี้บ่
ครับ
เอาละวันนี้หน้าเขา ว่าง ลากย่าวันนี้เลยครับนะ ซุ่มมาเลยนะครับนะบ่ได้จอบว่อนคือว่านแหนะครับนะ
ไม่จบวันนี้
<laughs> เออ นี่นะครับเราเตรียมปลดปลาเตรียมไปต่อครับนะครับนะเนี่ยฮะ ว่างตามเอาตามเอานี่แหละ เราบอกว่าถ้าน้ำถ้าน้ำมันขึ้นกว่านี้สิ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 หมานกว่านี้ครับ
ได้ไหม
เราบอกว่าน้ำมันลงหลายว่า
ขึ้นเนี่ยปลากระบอกเขาฟัง
อ๋อถ้าน้ำขึ้นปลากระบอกเขาฟังรอสั่นครับเอ็ดเขาเอิ้นปลายังนานเนี่ย
ว่าหนูด้วยจ้ะ
โมโหซื้อมาแล้วแต่ว่าตัวใหญ่ดีครับ
คือกัน
อืมโมโหจักซื้อกันแล้ววะนะครับ ว่าถ้าเป็นปลาครับเอาเบิร์ดละฮะ
แม่
อ่าอ่าว่าถ้าเป็นปลาครับ เอาเบิร์ดครับ นะครับนะ เนี่ยฮะ
ปลากระเดียวอยู่
เออ <laughs> อ่ามีกุ้งถือกน้ำครับมีกุ้งกุ้งถือกตัวหนึ่ง นี่ครับ เป็นการเปิดฤดูกาลนะครับหมู่บ้านเราบอกว่าเราได้โตบักใหญ่เลยปลากระบอกโอ้เสียดายเสียดาย อ่ะอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมเดี๋ยวเราว่างเนี่ยแอ่งนี่ละอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันตอนเราว่างอีกครับตอนเรากู้อีกแอ่งนี่จะมาหรือเปล่า ไปแล้วครับหน้าเขาเตรียมลงอ่าวนี่ฮะ นะ เดี๋ยวลุ้นกัน แกลากเรือลงไปแล้ว นี่ อีกคนหนึ่งจับหัวอวนไว้ครับเนี่ยเราจะพายอ้อมไปพุ่นแล้วครับพายอ้อมไปพุ่นแล้ว เดี๋ยวมารอรุ่นหาดนี่ครับว่าเราจะหมานมะเปล่านะครับนะ อ่าอีกคนหนึ่งดึงหัวอวนไว้เลยครับ ลากไปแล้วครับ รอรุ่นกันนะครับเด้อ ยาวๆผมอีพีนี่ครับ ฤดูการลากปลานะครับของชายหาดแสงจันทร์จังหวัดระยองครับผม นะ น่าเขาเปิดฤดูกาลแล้วนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวรอรุ่นกันยาวๆครับผม รอรุ่นกันยาวๆมาแล้วจำแล้วครับจำแล้ว นะ พายอ้อมเลยครับปิดอ่าวเลยนะ อืม ช่วงน้ำลงครับ น้ำลงหลายแห้ง เซียนเบ็ดก็มีนะครับเซียนเบ็ดอยู่เทิงๆคุณ <laughs> เซียนเบ็ดเป็นปลาไอ้นั่นครับปลาเห็ดโคนครับผมเซียนเบ็ด ตีปลาเห็ดโคนกันนะครับ เนี่ยพายอ้อมปิดอ่าวอย่างนี้นะครับ ซุ่มหมดเลยครับหาได้ตลอดแนวครับหาได้ตลอดแนวเลย นะครับ แต่แกบอกว่าเอาเป็นหัวน้ำขึ้นจะดีกว่าครับช่วงหัวน้ำขึ้นครับ เพราะว่าป่ามันจะไหลมากับน้ำนั่นนะ เอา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 เซียนเบ็ดแลนไซแล้วสงสัยมีตอดครับเซียนเบ็ดเรื่องสงสัยมีตอด สงสัยมีตอด อ่าน่าแกวนมาแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมนะ เออ มีการระทึกนะมีการระทึกใจหรือเปล่านะครับนะช่วงท้ายๆอวนนะครับนะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันยาวๆเลย อ่าเราตีโค้งมาแล้วครับ ตีโค้งมาจบกันละ รอลุ้นตอนเล่าสาวครับผม เดี๋ยวรอลุ้นตอนเล่าสาวนะครับได้ต้องคอยระวังตีนอวนครับผม ต้องคอยระวังตีนอวนไม่ให้มันเปิดนะครับนะ เรายางลงไป เช็คความ ตีนอวนไม่ให้มันเปิดครับเดี๋ยวปลามันออก อ่าลุ้นระทึกครับ รอลุ้นระทึกรอลุ้นระทึก เมื่อกี้แกซัดไปแล้วครับปลา กระบอกสามโตไส้สวยนะครับ แล้วก็เอ่อกุ้งกุ้งอีกหนึ่งโตนะครับแล้วก็ปลาอะไรอีกไม่รู้คล้ายๆกับปลาจระไอ เอ่อโฉมงามครับแต่ว่าตัวอ้วนก็โฉมงามครับ เดี๋ยวรอลุ้นกัน มีให้ลุ้นหรือเปล่านะครับอีกคนหนึ่งค่อย ค่อยลากตีนครับอีกคนหนึ่งค่อยดึงสาวนะ นี่คนนี้ ผัวเมียเล่าครับ ลุ้นกันเลย เอามีปลากระบอกเอ้ยมีปลาไอ้นั่นขึ้นมาแล้วครับหัวอวนแล้วนี่ นะปลายังขึ้นมาแล้ว ขาวขาวอ๋อ หัวอวนเริ่มหมานแล้วครับ นะสงสัยเป็นปลา อ่า พาไปเบิ่งใกล้ๆ ปลาแป้นหลายอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ มาแล้ว อุ้ยไอ้นี่นี่ว่า ไอ้ไอ้นั่นกูเล่ากูเล่าอุ้ยปลากูเล่าครับโอ้ปลากูเล่าเขา ปลากูเล่าเขาเสย มาแล้วครับ โอ้แป้นเริ่มมาแล้วครับปลาแป้นเริ่มมาแล้ว ปลาแป้นเริ่มมาแล้ว นี่ฮะ ใกล้แล้วครับใกล้จะเบิดอวนแล้วครับ ความระทึกใจเริ่มมาแล้วนะบัดนี้นะ ฮึบ พอได้ลุ้นแล้วครับนี่เอาเนี่ย เอาเอาเอาลุ้นไปไปยาวๆครับฮึบ มาแล้วครับมาแล้วครับขาวผลึดมาเลยปลาแป้นขาวผลึดมาเลย โอ้พวกนี้ พวกนี้มันย่างหลาย อ่าได้รุ่นตัวใหญ่ครับได้รุ่นตัวใหญ่กันที่ท้ายอวนนี่แหละ เราจะค่อยดึงไว้นะครับ แต่ถ้ามันแลนส้นอวนนะ ติดคือมองอยู่ครับบ่กระโดด <coughs> ฮึบมาแล้วครับมาแล้วระทึกระทึก ฮึบโอ้มีปูน้ำมีปู ปูยังไงปูมาโอ้ปูมาตัวนึงครับ เออปูมาปูมาตัวนึง โอ้ปลาแป้นปลาแป้น เอาเอา มันมาหน้ามันมา โอ้โหพวกนี้โอ้ปลาไอ้กูเล่าปลากูเล่ามาอีกแล้ว เอา หลายๆปลาปนกันครับ นะครับ ทั้งปูทั้งปลาอะไรแบบนี้เอา โอ้ปิ้นแก้วก็มีครับ ปิ้นแก้วก็มีมาตัวหนึ่งปกติปิ้นแก้วจะมาเป็นเป็นเป็นมูเป็นมูได้ เอาเอาท้ายอัวแล้วบัดนี้ ฮึบ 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 กระโดดบ่กระโดดบ่ กระโดดบ่ อวนเล่าดีครับอวนเล่าอวนเล่านั่นอยู่ ปลาแป้นมาน่ะ โอ้ฮึบ ฮึบ ท้ายอวนท้ายอวน ท้ายอวนเป็นไง ฮึบโอ้โหปลาแป้นเพียบเลย ปลาแป้นเพียบเลยครับ ฮึบ โอ้ นะนี่ก็บอกว่า โอ้โหปลาน้อยครับอ้าวนี่ปลาน้อย <laughs> อ้าวนี่ก็บอกบ่โดนครับพี่น้อง บ่โดนครับบ่โดนโอ้โห ปลาแป้นเพียบเลย เออเฮ้อ อ้าว <laughs> ปลดมาเนี่ย เออ นี่ ปลาแป้นหลายปลาแป้นหลาย เออ ปลดเด้อบ่าเนี่ยโอ้โห ขาวเพียบเลย ขาวเพียบเลยครับ มีลูกปลากูเล่า มีลูกปลากูเล่าเขาอยู่ ปลากูเล่ามาไล่กินปลาพวกปลาน้อยๆ นะครับ โอ้โห อ่ะเก็บหมดแล้วครับ นะครับนี่ฮะ เราก็เสียลากซาวเอาเลยครับประมาณนี้ละ อี พีนี้ก็จะ ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเอาวิธีการลากปลากับนานามันนะครับ มาฝากไปประมาณนี้นะครับต้นฤดูเลยต้นฤดูกาลเลยนะครับในการลากปลานะครับนะ นี่ครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่ไม่ไม่ต่อไปครับผม สำหรับ อี พีนี้ขอกล่าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เพียบเลยเพียบเลยโอ้โห เพียบเลยครับ นี่ หลายๆป่าร่วมกันครับ ป่าไอ้กุแล่ ปูมา